ตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน นวก ครั้งที่ 45 ประจำปี 2567 เป็นการแข่งขันประเภทเยาวชนชาย อายุไม่เกิน 20 ปี ชิงชนะเลิศ ระหว่างทีมมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษ แข่งขันกับทีมโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐม ขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการผู้ตัดสินผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนและนักกีฬาลงสนามแข่งขันครับ
เซตที่ 1โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมส่งลงสนามครับ สองทีมพร้อมเริ่ม 0-0 ศรีสะเกษได้แต้มหมายเลข 4หมายเลข 4หมายเลข 21ด้วย ได้หมายเลขคะแนนครับ 1-0 ศรีสะเกษได้แต้ม 0-2 นครปฐมได้แต้ม 2-1 ศรีสะเกษได้แต้ม 1-3 ศรีสะเกษได้แต้ม 4-1 ศรีสะเกษได้แต้ม 1-5 ศรีสะเกษได้แต้ม 6-1 ศรีสะเกษได้แต้ม 2-6 ศรีสะเกษได้แต้ม 7-2 เสีย ศรีสะเกษได้แต้ม
ตะกร้อไทยเราจะไปทั่วโลกอาธงไทยโบกชื่อเสียงเรียงนามตะกร้อไทยชื่อเสียงไทยแลนด์ขอเสียงปรบมือทั้งคู่หน่อยครับผม
2-8 ศรีสะเกษได้แต้ม 9-2เสีย ทำที ผมได้แต้ม 3-9 ได้แต้ม 9-4เสีย คำพี ผมได้แต้ม 5-9 ศรีสะเกษได้แต้ม ครับพี่ครับ 10-5 ศรีสะเกษได้แต้ม 5-11 ได้แต้ม 11-6 ได้แต้ม 11 ได้แต้ม 11-8 นครปฐมได้แต้ม ครับผม9-11 ศรีสะเกษได้แต้ม12-9 ศรีสะเกษได้แต้ม
ไม่จับให้มั่งเลย
10-12 นครปฐมได้แต้ม2-11เสีย พร้อมของที พร้อม12 เท่า ศรีสะเกษได้แต้ม13-12เสีย 13 เท่า
หาย
ศรีสะเกษได้แต้ม อีกเป็นตัวเกม14-13เสียครับ ไม่เกิน17คะแนน14 เท่า สนามครับ
ลง ลง
หมายเลข 8 หมายเลข 8 14-15 สองทีมพร้อมเริ่ม 0-0 เสีย 1-0 1 เท่า 2-1 ศรีสะเกษได้แต้ม 2 เท่า เสีย 3-2 3 เท่า 4-3 นครปฐมได้แต้ม นครปฐมได้แต้ม 3 ศรีสะเกษได้แต้ม ศรีสะเกษได้แต้ม 6-5 ศรีสะเกษได้แต้ม 6 เท่า นครปฐมได้แต้ม 7-6
ขอเชิญนักกีฬาทุกทีมที่จะเข้ารับรางวัลนะครับพบเจ้าหน้าที่เพื่อซักซ้อมการรับรางวัลครับ ขอเชิญครับนักกีฬาทุกทีมเลยนะครับ
ศรีสะเกษได้แต้ม
พบเจ้าหน้าที่ซักซ้อมการ
ระบบครับสโมสรแล้วก็ ทั้งหมด17ท่าน 17รอดห่วง
8
รอดห่วง รอดห่วงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ขอเชิญเลยนะขอเชิญเลยนะฮะรอดห่วง แล้วก็
ศรีสะเกษได้แต้ม
กองทัพบก เพื่อขึ้น ซ้อมรับนะครับ ซ้อมรับ
9-7
เดี๋ยวรอป้ายแป๊บนึงนะรอป้ายแป๊บนึง
นครปฐมได้แต้ม
เดี๋ยวนักกีฬาทีมชุดหญิงครับทีมชุดหญิงเชิญเลยฮะทีมชุดหญิง
ศรีสะเกษได้แต้ม
ชนะเลิศ กองทัพอากาศครับกองทัพอากาศทีมชุดหญิง ก็ เกียรติยศด้วยนะครับ
10-8 เสีย 9-10
ทีมชุดชายก่อนทีมชุดชาย ภาพรวม ชาย
ศรีสะเกษได้แต้ม
อันดับที่2สโมสรตะกร้อราชบุรีนะครับ2ท่าน และอันดับที่3มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีและ PEA นะครับ นะ
11-9
ทีมละ2ท่านนะครับเชิญเลยนะครับ
ศรีสะเกษได้แต้ม ครับพร้อม
แล้วก็มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีและ PEA ครับ ของบอก
9-12
PEA อยู่ไหนครับบอก
ศรีสะเกษได้แต้ม 13-9 นครปฐมได้แต้ม 10-13 ศรีสะเกษได้แต้ม
ครบยังครับทีมชื่อครบยังครับ นะทหารบกนะ2ท่าน
10 นครปฐมได้แต้ม 11-14 นครปฐมได้แต้ม เข้าที่ 14-12 ศรีสะเกษได้แต้ม 0นครปฐมได้แต้ม
เดี๋ยวรอให้พร้อมซ้อมทีเดียวเลย
นครปฐมได้แต้ม
ทีเดียว เลยนะครับเพราะว่า
ออกศรีสะเกษได้แต้ม2 ออก ดีครับ ได้แต้ม1 ศรีสะเกษได้แต้ม2 3 นครปฐมได้แต้ม
คนตีนะครับหนึ่งครั้ง พอเราเข้าไปรับเสร็จเนี่ยท่านก็หันขวาออกลบสองจุด ตรงแรกด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือจุดลงลบหญิงก็เป็นทีมหญิงนะน้องฟังด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะซ้อมอีกรอบหนึ่งเพราะคนไม่ครบ ผู้ชายนะครับโค้งคำนับสุภาพสตรีทั้งหมดนะครับขอใช้ตัวตามเพศสภาพนะครับโค้งคำนับก็คือโค้งหนึ่งครั้งนะครับ ผู้ชายก็คือเหมือนเดิมก็คือโค้ง ก็คือโน้มตัวไปข้างหน้านิดเดียวนะครับ นี่คือ
4
ถ้าเป็นถ้วยพระราชทานนะครับแบบถ้วยมือเนี่ย
2
ท่านใช้มือขวายื่นไป แล้วมือซ้ายประคองนะครับ แล้วก็หมุนขวาลง
ดี
รับเสร็จก็
นครปฐมได้แต้ม2 5เสีย ครับถึง
ชิด ลงไปรับเหรียญ
6 2ศรีสะเกษได้แต้ม
โค้งสองครั้ง ทีมโค้งลงไป พร้อมเหรียญเรียบร้อยครับ
พอดีครับ3 6
มาเนี่ย
ศรีสะเกษได้แต้ม นครปฐมได้แต้ม4 7นครปฐมได้แต้ม เป็นแดงครับ 8-4ดี ผมได้แต้ม เสีย หนักดี 11-5 ศรีสะเกษได้แต้ม ศรีสะเกษได้แต้ม 11-7 นครปฐมได้แต้ม 7-12 13-7
ก็นักกีฬาที่ขึ้นรับรางวัลก็ขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะฮะ
7-14
แมสที่แจกไปเนี่ยก็เก็บไว้เลยนะเพราะว่าเราตรวจ ATK แล้ว ก็ไม่ต้องเก็บแมสนะครับแมสที่เราไว้ใส่
นครปฐมได้แต้ม 15-7
แต่ไม่ได้เอามือประคองนะ
ชมผู้เล่นสำรองผสมไทยทีนะครับ
เอาไว้ใช้นะ
เลสเตอร์สตี
ครับ